ตำรวจเมืองนราธิวาสเตรียมนำตัว ผู้กองหมวย ฝากขังศาลวันจันทร์นี้หลังรับทราบทุกข้อกล่าวหาปมปลอมเป็นตำรวจหลอกเงินผู้เสียหายซึ่งเป็นแฟนเก่า เมื่อเวลา ศูนย์เก้า ห้าสิบ น วันที่ สิบเอ็ด มกราคม หกเจ็ด เจ้าหน้าที่ตำรวจนครบาลเตาปูนกรุงเทพมหานครได้ควบคุมตัวนางสาวฟาดีนะ นันทอริยกุลอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีชาวตอ ทุ่งค่ายอ ย่านตาขาวจอ ตรังซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจ นราธิวาสในข้อหาฉ้อโกงแต่งกายเลียนแบบเจ้าหน้าที่ตำรวจ และปลอมแปลงเอกสารของทางราชการ มากับขบวนรถไฟที่ สามสิบเจ็ด ซึ่งเป็นรถด่วนพิเศษวิ่งต้นทางจากสถานีรถไฟกรุงเทพอภิวัฒน์จรดปลายทางสถานีรถไฟสุไหงโกลก โดยนั่งโบกี้ที่หนึ่งติดกับหัวรถจากรามาลงที่สถานีรถไฟตันหยงมัด อ ระแงะจ นราธิวาสเพื่อส่งมอบตัวนางสาวฟาดีนะหรือผู้กองหมวยให้กับเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสภ.เมืองนราธิวาส ตร สภ.เมืองนราธิวาสเตรียมนำตัว ผู้กองหมวย ฝากขังศาลวันจันทร์นี้หลังรับทราบทุกข้อกล่าวหาปมปลอมเป็นตำรวจหลอกเงินผู้เสียหายซึ่งเป็นแฟนเก่า เตรียมฝากขัง ผู้กองหมวย หลังรับทราบข้อกล่าวหาปลอมเป็นตำรวจหลอกเงินแฟนเก่า เมื่อเวลา ศูนย์เก้า ห้าสิบ น วันที่ สิบเอ็ด มกราคม หกเจ็ด เจ้าหน้าที่ตำรวจนครบาลเตาปูนกรุงเทพมหานครได้ควบคุมตัวนางสาวฟาดีนะ นันทอริยกุลอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีชาวตอ ทุ่งค่ายอ ย่านตาขาวจ ตรังซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจ นราธิวาสในข้อหาฉ้อโกงแต่งกายเลียนแบบเจ้าหน้าที่ตำรวจ และปลอมแปลงเอกสารของทางราชการ มากับขบวนรถไฟที่ สามสิบเจ็ด ซึ่งเป็นรถด่วนพิเศษวิ่งต้นทางจากสถานีรถไฟกรุงเทพอภิวัฒน์จรดปลายทางสถานีรถไฟสุไหงโกลก โดยนั่งโบกี้ที่หนึ่งติดกับหัวรถจากรามาลงที่สถานีรถไฟตันหยงมัด อ ระแงะจ นราธิวาสเพื่อส่งมอบตัวนางสาวฟาดีนะหรือผู้กองหมวยให้กับเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสภ.เมืองนราธิวาส ซึ่งการรับตัวนสเสือ ฟาดีนะหรือผู้กองหมวยในครั้งนี้ก่อนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสภ.เมืองนราธิวาสจะมีการรับมอบตัวนสเสือ ฟาดีนะ เจ้าหน้าที่ได้ทำการสวมกุญแจมือ พร้อมนำเอกสารหลักฐานต่างๆรวมทั้งรูปภาพที่นสเสือ ฟาดีนะ แต่งเครื่องแบบชุดปกติขาวให้นสเสือ ฟาดีนะ ได้ดูซึ่งนสเสือ ฟาดีนะ มีสีหน้าปกติไม่สะทกสะท้านกับการกระทำที่ผ่านมา และเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสภ.
เมืองนราธิวาสได้นำตัวนสเสือ ฟาดินะขึ้นรถยนต์มายังห้องสืบสวนสภ.เมืองนราธิวาสเพื่อทำการสอบสวนปากคำในเบื้องต้นตามข้อกล่าวหาในหมายจับ โดยที่ไม่อนุญาตให้ผู้ไม่เกี่ยวข้องได้รับฟัง หรือเข้าไปสังเกตการณ์แต่อย่างใด ด้านพตเต่า ออ่าง ปรัชญาใบเตะผอกบ สภ.เมืองนราธิวาสกล่าวว่าจากกรณีคดีที่ได้ปลอมตัวเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจหญิง ตอนนี้ทางสภ.เมืองนราธิวาสได้รับตัวผู้ต้องหาตามหมายจับมาแล้ว โดยขั้นตอนต่อไปเราจะได้ทำการสอบปากคำผู้ต้องหา และแจ้งข้อกล่าวหาผู้ต้องหาตามหมายจับ จากนั้นจะมีการควบคุมตัวที่สภ.เมืองนราธิวาสและจะมีการฝากขังที่ศาลจังหวัดนราธิวาสในวันจันทร์ที่จะถึงนี้ ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีผู้เสียหายมาแจ้งความเพิ่มเติมนอกจากผู้เสียหายเดิมเพียงคนเดียวเท่านั้น ซึ่งข้อกล่าวหาหลักๆแล้วก็จะเป็นข้อกล่าวหาฉ้อโกงไม่มีสิทธิ์สวมเครื่องแบบตำรวจ รวมถึงการปลอมแปลงเอกสารทางราชการ ซึ่งทางเราจะมีการรวบรวมพยานหลักฐานอีกครั้งหนึ่ง ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองนราธิวาสได้ทำการสอบสวนปากคำในเบื้องต้น นสเสือ ฟาดินะได้รับทราบทุกข้อกล่าวหาและได้ให้การรับสารภาพว่าเป็นผู้กระทำผิดจริง ซึ่งในส่วนของคดีฉ้อโกงเจ้าหน้าที่ชี้แจงให้รับทราบว่าเป็นคดีที่สามารถยอมความกันได้หาก นสเสือ ฟาดินะผู้ต้องหายอมคืนเงินให้กับผู้เสียหายซึ่งเป็นอดีตแฟนเก่าที่คบหากัน ส่วนคดีแต่งเครื่องแบบเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยไม่มีสิทธิ์ รวมทั้งการปลอมแปลงเอกสารไม่สามารถที่จะยอมความกันได้เจ้าหน้าที่ต้องดำเนินการตามกฎหมาย ในส่วนขององค์การขอประกันตัวก็เป็นเรื่องที่ชั้นศาลเป็นผู้พิจารณา แต่ในชั้นสอบสวนคงจะอนุญาตให้ไม่ได้เกรงจะมีการหลบหนี